วันนี้เราจะมาพูดถึง Module Giant Content ถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hitztheme Channel นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในเรื่องของการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับวันนี้นะครับจะขออนุญาตพูดในเรื่องของตัว Extension ตัวหนึ่งนะครับพอดีว่าทางเราได้ทำการ เปิดจำหน่ายในเรื่องของเทมเพลตที่ชื่อว่า 3 ย่านนะครับซึ่งตัวเทมเพลต3ย่านเนี่ยจะมี Extension หลักตัวหนึ่งที่ใช้ควบคู่กันนั่นก็คือ Module Giant Content นะครับวันนี้ก็เลยจะขออนุญาตนะครับแทรกมาพูดถึงในเรื่องของตัว extension ตัวนี้กันก่อนนะครับเพราะว่ามีลูกค้านะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับที่ได้ทำการสั่งซื้อในส่วนของตัว Giant Content ไปแล้วนะครับก็เลยอยากจะมาอธิบายในเรื่องของการใช้งานในส่วนของ Module ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับโอเคครับก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่า ตัว Giant Content นะครับก็คือเป็น Module ประเภทหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของ Display Content เป็นการแสดงนะครับในเรื่องของรายการคอนเทนต์ที่ดึงมาแสดงที่หน้าแรกนะครับซึ่งตามหลักอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปที่แล้วว่าการที่เราจะมีรายการคอนเทนต์เราก็ต้องทำการสร้างคอนเทนต์ category รวมถึงการสร้างเมนูลิงก์ไปยัง category นั้นๆก่อนนะครับเพื่อสร้าง path การเข้าถึงหน้าให้กับทางเว็บไซต์ด้วยนะครับทีนี้ตัว Module ตัวนี้เนี่ยก็จะดึงนะครับในเรื่องของ คอนเทนต์ของ category นั้นเนี่ยมาแสดงที่หน้าแรกโดยรูปแบบการจัดการของตัว Giant Content นั้นมีการจัดการเรื่องของการเรียงลำดับหรือว่าการจัดการเรื่องของรูปแบบเนี่ยหลากหลายมากนะครับเพราะว่า ด้วยที่ตัวของ Giant Content เนี่ยใช้ Bootstrap ในการที่จะ control เรื่องของ Layout จึงทำให้ตัว Giant Content น่ะมีการปรับโครงสร้างในเรื่องของการแสดงผลของคอนเทนต์ได้หลากหลายนะครับรวมถึงจำนวนนะครับหรือการแสดงออปชันต่างๆนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายเหมือนกันนะครับทีนี้ก็เลยคิดว่า ถ้าเพื่อนๆนำไปใช้นะครับในส่วนของตัว Giant Content ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของตัว Giant Content ก่อนจะได้ไม่สับสนเวลาที่เราจะนำไปใช้งานหรือว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบจากที่ผมได้ทำไว้ในตัวQuick Start หรือว่าตัว Demo ที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ทางออนไลน์นะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วเดี๋ยวไปติดตามชมในเรื่องของ Giant Content ครับไปดูเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเรียนรู้นะครับในเรื่องของตัว Module ที่ชื่อว่า Giant Content กันนะครับอย่างที่ผมบอกไป Giant Content นะครับเป็น Module หรือเป็น Extension ตัวหนึ่งนะครับที่มีอยู่ใน 3 ย่านเทมเพลต3ย่านที่ผมได้ทำการเพิ่มในเรื่องของการใช้งานร่วมกับตัวเทมเพลต3ย่านไว้นะครับโดยแบ่งออกเป็น5หมวดด้วยกันโดยแต่ละหมวดก็จะมีการแยกสีแต่ละประเภทได้นะครับดังนั้นลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆที่ซื้อเรื่องของเทมเพลต3ย่านไปนะครับก็อาจจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการใช้งาน Module Giant กันก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการติดตั้ง Quick Start ไปแล้วนะครับ ก็คือจะได้ตามรูปแบบแบบนี้นะครับ หรือว่าใครที่ซื้อเป็นแบบ Setup ก็จะได้ตามรูปแบบของที่เป็นข้อมูลของลูกค้านะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าในตัว Giant Content เนี่ยนะครับ ผมแบ่งตัว Giant Content เนี่ยใช้งานร่วมกับ Template เนี่ยแบ่งออกเป็น 5 ส่วนด้วยกันก็คือเป็น New 1 ก็คือส่วนนี้นะครับที่เป็นสีแดง New 2 ก็คือข่าวบันเทิงแบบนี้นะครับ แล้วก็ New 3 นะครับก็คือข่าวกีฬานะครับ New 4 ก็คือชวนกิน New 5 ก็คือเทคโนโลยีแบบนี้นะครับ โดยทั้ง 5 New เนี่ยนะครับก็คือใช้ Giant Content ในการกำหนดรูปแบบนะครับ แล้วก็การแสดงข้อมูลของ คอนเทนต์ที่แตกต่างกันตาม category นะครับ ดังนั้น สิ่งที่ผมจะบอกเลยว่าที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในหน้าเว็บไซต์เนี่ยการแบ่งข้อมูลของ Giant Content เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่อยู่ทางด้านกรอบเป็นสีๆแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเป็น CSS ที่ผมกำหนดให้อยู่ในรูปแบบของตัว Option ของ Template Samyan นะครับ ตรงที่เป็นสีๆแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น primary ของ Giant Content นะครับ ส่วนที่เป็นพื้นขาวๆโล่งๆแบบนี้ เรียกว่าเป็น secondary ของ Giant Content นะครับ จะเห็นว่าการจัดเรียงนะครับในเรื่องของ primary แล้วก็ secondary ของ Giant Content นั้น เราสามารถปรับเปลี่ยนการจัดเรียงได้หลายรูปแบบนะครับ อย่างของข่าวการเมืองเห็นไหมครับว่าก็จะเป็นเรียงลงมาทั้งข้อมูลรูปภาพนะครับ ซึ่งจะแบ่งครึ่งหนึ่งกับทางในส่วนของที่เป็น secondary ซึ่งจะเป็น2 content นะครับ ส่วนอีกอันนึงจะเห็นว่าตัว primary นะครับจะถูกแบ่งครึ่งหนึ่งแสดงเป็นรูปครึ่งหนึ่งข้อมูลอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วน secondary จะถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ แสดงรูปเต็มแต่ละส่วน ข้อมูลเต็มแต่ละส่วนนะครับ แต่ว่าแบ่งเป็น3คอลัมน์นั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงพอจะอธิบายคร่าวๆว่า ถ้าเราจะกำหนดในเรื่องของ Giant Content เนี่ย มันสามารถที่จะปรับรูปแบบการจัดเรียงได้หลากหลายนะครับ โดยแบ่งแยกออกเป็น 2 ส่วนคือ primary และก็ secondary โดยแต่ละส่วนสามารถที่จะกำหนดการจัดแสดงผลนะครับ ว่าการแสดงรูปแบบเต็มพื้นที่หรือแบบครึ่ง หรือแบบแล้วแต่อัตราส่วนซึ่งจะอ้างอิงนะครับกับโครงสร้างที่เป็น Bootstrap หรือเป็นเลขชุดจำนวน 12 หลักนะครับ ก็คือ1ถึง12 นั่นเอง นั่นหมายความว่าถ้าพื้นที่เต็มนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ส่วนนี้นะครับ ตั้งแต่คำว่าข่าวเนี่ยยาวจนถึงตรงนี้นะครับ นี่คือ 12 เราจะแบ่งคอลัมน์นี้ยังไงขึ้นอยู่กับเราว่าเรามอง primary เท่าไหร่ มอง secondary เท่าไหร่ อย่างในกรณีนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตรงนี้น่าจะราวประมาณเป็นประมาณ 6 หรือ 7 นะครับ หรืออาจจะเป็นประมาณ 8 ส่วนตรงนี้จะมาประมาณแค่ 4 นะครับ หรือประมาณ5เท่านั้นเองนะครับ แต่ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็น 4 นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหลังบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้ผมพูดคร่าวๆก่อน เป็นการเกริ่นนำก่อนจะได้เข้าใจ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ option จริงๆนะครับ โอเค ทีนี้เราก็กลับมาที่หลังบ้านนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปที่ตำแหน่งนะครับ ในที่นี้เนี่ยตำแหน่งตรงนี้ก็คือ new 1 นะครับ เราไปที่ในส่วนของ extension module นะครับ จากนั้นเลือก search tool นะครับ เลือกที่ position ที่เป็น new 1 นะครับนี่ new 1 จะ new 1 ถึง new 5 ได้หมดนะครับ ก็คือ new 1 เป็นตัวอย่างก่อนละกันนะครับ จะเห็นว่า new 1 ก็คือข่าวการเมืองนะครับ ก็คือจะตรงกับในส่วนนี้คือข่าวการเมืองตรงนี้นะครับ โอเค เราก็คลิกเข้าไปที่ข่าวการเมืองนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วปุ๊บก็จะเห็นว่ารูปแบบการนำเสนอของ Giant Content เนี่ยอาจจะแตกต่างกับ Module ตัวอื่นๆนะครับ เพราะว่าการจัดเรียงโครงสร้างขึ้นอยู่กับผู้ผลิตว่าสร้างในเรื่องของ option ในการจัดเรียงหรือว่านำเสนอเนี่ยเป็นแบบไหนของ Giant Content Option ในการปรับแต่งเขาจะอยู่ด้านข้างนะครับ เป็นแท็บเรียงลงมานะครับ ซึ่งเราต้องมาดูทีละแท็บว่าเขามีข้อมูลอะไรให้เราปรับแต่งได้บ้างนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนแรกเลยก็คือ Module ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า Module ตรงนี้เนี่ยส่วนแรกเลยในเรื่องของ main นะครับ main ตรงนี้เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนเห็นไหมครับ item เขานะครับก็คือเป็น primary อย่างที่ผมบอก primary คือ 1 1 ในที่นี้หมายถึงจำนวนของ article นะครับก็คือ 1 article secondary 2 ก็หมายถึงจำนวนของ secondary แสดงแค่2ตัวนะครับ ดังนั้นหมายความว่า primary เราจะใช้ article แค่ 1 บทความ secondary เราจะใช้แค่ 2 บทความ ถ้าเรามาเทียบตรงนี้เห็นไหมครับว่าตรงนี้คือ 1 บทความนะครับ และตรงนี้คือ 2 บทความ ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนนะครับ สมมุติว่าเปลี่ยนตรงนี้เป็น 3 อย่างนี้นะครับ แล้วทำการเซฟ โอเค เดี๋ยวเราไป reload refresh ดูที่หน้าเว็บนะครับ เดี๋ยว scroll ลงมาดูเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยบทความก็จะมี 3 บทความแล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นขึ้นอยู่กับว่าเรามองตำแหน่งที่เราจะวางคอนเทนต์หรือว่าวางแสดงตัว คอนเทนต์หรือ article เนี่ยต้องการจัดเป็นประมาณไหนนะครับให้เราดูจำนวนของ article ว่าถ้าในกรณีนี้เนี่ยถ้าเราใช้ 3 มันอาจจะยาวยาวเกินไปไหมสำหรับการที่จะแสดง 3 secondary 3 article ในส่วนของ secondary นะครับหรือเราอาจจะเพิ่มในส่วนของตัว ส่วน primary นะครับให้เป็น 2 article เพื่อจะให้ตัวข้อมูลตัวนี้มัน balance กันก็ได้นะครับโอเค ทีนี้ผมปรับมาเป็นเหมือนเดิมก่อน 2 แบบนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีในเรื่องของ read more text ก็คือข้อความครับในส่วนของตรงปุ่ม read more นะครับก็คือเป็นข้อความแบบไหนนะครับ อันนี้เราไม่กำหนดก็ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าโดยปกติแล้วเราสามารถคลิกที่ในส่วนของตรงชื่อหรือว่ารูปภาพได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นฟิลเตอร์ก็คือฟิลเตอร์ในการกรอง article ว่าต้องการใช้แบบไหนนะครับ ก็มีตั้งแต่ tag นะครับ user คนเขียนหรือว่าตัว article เองนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยการกรองหรือว่าการเลือกตัวที่จะมาแสดงผลเนี่ยให้เราเลือกในส่วนของฟิลเตอร์ที่เป็น category นะครับ หมายความว่าถ้าเราต้องการส่วนของข่าวไหนสมมติในที่นี้เป็นข่าวใช่ไหมครับ เราต้องการข่าวไหนมาแสดงเราก็เลือกข่าวนั้นอยู่ในหมวดนี้อยู่ในฟิลเตอร์อันนี้นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมเลือกในเรื่องของข่าวการเมืองไว้นะครับ ดังนั้นก็จะโชว์ในเรื่องของข่าวที่เป็นข่าวการเมืองในส่วนนี้เป็นหลักนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของ limit หมายความว่ายังไง หมายความว่า เราสามารถกำหนด เขาเรียกว่าจำนวนนะครับ ข้อความนะครับ ที่จะแสดงผลในหน้าเว็บไซต์เนี่ยได้จากในส่วนนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือ limit title ก็คือชื่อนะครับความยาวของชื่ออันนี้นะครับ เราต้องการให้ยาวแค่ไหนนะครับ ในส่วนนี้ผมไม่ได้กำหนดเอาไว้ ถ้าเรากำหนดเราสามารถใส่ จำนวนเข้าไปได้นะครับ สมมุติว่าผมใส่ไปที่ 5 แบบนี้นะครับ แล้วผมทำการเซฟ แล้วผมมา refresh ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดในเรื่องของ preload ตัวนี้นะครับ จะได้เวลาเรา สอนในเรื่องของการใช้งานจะได้เร็วขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าพอเรากด 5 เนี่ยข้อความมันสั้นมากเห็นไหมครับ แล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าการตัดคำของ Module นะครับ บางทีเนี่ยถ้ามันเป็นภาษาไทยเนี่ยการตัดคำเหล่านี้อาจจะไม่สมบูรณ์ ถ้าเกิดว่าตัดไปติดอักขระหรือว่าไปติดช่องไฟที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นตัวอักขระขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องพยายาม control ในส่วนของตรง เขาเรียกว่าตัว limit นะครับ ตรงนี้ให้ดีนะครับ สมมติว่าผมเป็น 20 ก่อนนะครับ ทีนี้ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่า ตรง limit เนี่ยนะครับ มันสามารถ control ได้ 2 แบบก็คือว่าเป็นคัดข้อความแบบไหน แบบที่เป็น character ก็คือเป็นตัวอักษรเลยนะครับ หรือว่าเป็นแบบ word ก็คือเป็นข้อความนะครับ ดังนั้นถ้ามันเป็น character เนี่ย มันจะหมายความว่ามันจะนับเป็นตัว ดังนั้นการใส่ถ้าเราใส่แค่ 5 เนี่ยมันจะน้อยมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น word อย่างเงี้ยอาจจะเป็นข้อความ แต่ถ้าเราใส่ว่า 5 เนี่ยคือมันจะยาวกว่าการที่เป็น character นะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนี่ผมเซฟนะครับ เป็นแบบ word นะครับ เมื่อกี้เราเลือกเป็น character ใช่ไหมครับ เราจะได้แค่ตรงนี้ถูกไหมครับ เดี๋ยวเราลอง refresh ดู ผมลืมไปปิดในส่วนของตัว preload โอเค เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยพอมันเป็น 5 แล้วมันเลือกเป็นที่เป็น word เนี่ย มันก็คือกลายเป็นว่าข้อความเนี้ยยาวเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องการ ตัดข้อความเนี่ย เราอาจจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นเรื่องของ character นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าในส่วนของ title เนี่ยเราใช้เป็นศูนย์ก็คือหมายความว่าไม่ต้องไปกำหนดให้เขาแสดงผลได้ตามปกติจะดีกว่านะครับจะสะดวกกว่า ต่อมาคือเป็น limit intro ก็จะคล้ายๆกับ title นะครับคือในส่วนนี้นะครับ เป็นข้อความตรงนี้ถ้ามันยาวมากนะครับ เราก็ตัดข้อความนี้ได้นะครับ สมมติว่าเหลือสัก200 อย่างนี้นะครับ แล้ว เดี๋ยวผมเซฟโค้ดก่อนเพราะว่าผมจะไปปิดในเรื่องของ preload ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ Copyright โอเค เดี๋ยวผมปิด preload ตัวนี้ก่อน โอเค กลับมาที่ new 1โอเค เข้าไปใหม่ โอเค ทีนี้ผมเมื่อกี้ผมปรับเป็น 200 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับ จะเห็นว่าตรงข้อความเนี่ยไม่ได้ถูกตัดนะครับ น่าจะเกิดจากตรงที่ว่าผมกำหนดในเรื่องของ intro เนี่ยเป็นแบบWord เอาไว้ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนี่เป็นแบบ Word เอาไว้ มันเลยยังยาวอยู่นะครับ ดังนั้นต้องเปลี่ยนเป็น character นะครับ แล้วก็ลองเซฟดู เดี๋ยวลอง refresh ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ พอเหลือ 200ปุ๊บข้อความก็จะสั้นลงนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถกำหนดในเรื่องของข้อความได้ในส่วนนี้นะครับ โอเค ผมปรับคืนมาเป็นปกติก่อนก็คือ 500 นะครับ จริงๆ 500 เนี่ย ถ้าใช้ Word ถ้าใช้เป็นแบบ Word แบบเนี้ย คือมันเหมือนแทบจะเรียกว่ามันใช้เต็มข้อมูลอยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้อย่างอื่นก็จะเป็นในเรื่องของ Display Publisher Description นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ Data Type นะครับ Data Format การแสดงวันที่ก็คือในเรื่องของการแสดงรูปแบบตรงนี้นะครับ จริงๆตรงนี้เราไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นเรื่องของ option การแสดงผลเฉยๆ เดี๋ยวเราจะไปปรับจริงๆ คือตรงใน view ของ view option ตรงนี้มาก ว่าเราจะให้แสดงวันที่หรือเปล่านะครับ โอเค ต่อมาก็คือจะพูดถึงในเรื่องของในส่วนที่ว่าไม่ให้รวมในส่วนของ item ตัวไหนอย่างเช่น article ตัวไหนที่เราจะไม่ให้รวมอยู่ในนี้นะครับ เราก็เลือกได้นะครับ Feature Article นะครับ Feature Label กำหนดในเรื่องของ Label Item นะครับ ก็สามารถกำหนดได้ แต่จริงๆ พวกนี้เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เป็น option เสริมเพื่อนๆลองเล่นดูก่อนได้นะครับ ในส่วนของ Module จะมีประมาณนี้นะครับ หลักจริงๆของในแท็บ Module คือเรื่องของจำนวนนะครับ การแสดงใน primary แล้วก็ secondary เรื่องของตัวcategory ที่เราจะเลือกใช้นะครับ ส่วนอันอื่นเราก็ไว้ตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาอันคือ menu adjustment ก็คือจำนวนหน้านะครับไม่ใช่จำนวนหน้าที่ต้องการแสดงผลโดยปกติผมก็จะระบุเป็นหน้าแรกอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ในเรื่องของ view option โอเค view option เนี่ยมันก็จะถูกแบ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันจะเป็น primary item กับ secondary item นะครับ ดังนั้นเขาก็จะบอกว่าโชว์ title ไหมก็คือโชว์ในเรื่องของชื่อบทความอันนี้ไหมนะครับ ส่วน primary ก็จะบอกว่าโชว์ไหม secondary โชว์ไหมนะครับ ดังนั้นเราสามารถกำหนดรูปแบบการแสดงผลนะครับ รายละเอียดแยกกันระหว่าง primary กับ secondary ได้เลยนะครับ อย่าง intro เห็นไหมครับ ผมบอกว่า primary item เนี่ยผมโชว์ intro นะครับ ก็คือข้อความในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น secondary เนี่ยผมไม่โชว์ผม hide ไว้เห็นไหมครับ อันนั้นจะเห็นว่าไม่มีในเรื่องของตัว intro ของ secondary นะครับ โอเค อันนั้นก็จะมีโชว์ image ไหมคือรูปภาพในส่วนนี้นะครับ โชว์ผู้เขียนไหมโชว์จำนวนฮิตไหมนะครับ โชว์ tag ไหมแล้วก็โชว์เดทไหมก็คือในเรื่องของ option พวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดการแสดงผลโชว์หรือไม่โชว์ได้นะครับ โชว์เรตติ้งไหมนะครับ หรือโชว์ category ไหมอันนั้นเราสามารถกำหนดแยกเป็นส่วนๆของการแสดงผลในหน้าเว็บไซต์ได้ในส่วนของ primary และก็ secondary ได้เลยนะครับ ทีนี้ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของลิงก์นะครับลิงก์ก็คือtitle เนี่ยจะให้เป็นลิงก์ไหมนะครับ image เป็นลิงก์ไหม category เป็นลิงก์ไหม เราสามารถกำหนดได้ทั้ง primary และก็ secondary ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่า 2-3 แท็บแค่ 2 แท็บก็มีรายละเอียดในการกำหนดที่หลากหลายมากสำหรับตัว Giant Content นะครับ ต่อมาในเรื่องของบล็อกนะครับ ส่วนนี้จริงๆ ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่เพื่อนๆจะลองเล่นดูก็ได้ ก็คือมันจะเหมือนกับเป็นข้อความนะครับ หรือว่าเป็นลิงก์ที่เราสามารถเพิ่มทั้งส่วนบนและส่วนล่างของการแสดงผลได้ สมมติว่าผมใส่ในส่วนนี้เป็นlayout box นะครับ ก็คือ primary box กับ secondary box นะครับ ถ้าเป็น layout box คือภาพรวมทั้งหมดเนี่ย สมมติผมใส่ว่า demo แบบนี้ อย่างนี้นะครับ ผมก็ทำ save แล้วก็ผมมา refresh เห็นไหมครับว่าก็จะเป็นขึ้นหัวแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัว บล็อกนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ในส่วนของตัวที่เป็น primary นะครับ มันก็จะไปอยู่ในส่วนของ primary นะครับ demo 1ผมใส่ของ secondary 2นะครับ ผมก็ refresh ดูนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ มันก็จะมี head ในส่วนนี้แสดงผลมา ซึ่งจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันดูไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ ในส่วนนี้ โอเค อันนี้คือเรื่องของบล็อกนะครับ ผมขออนุญาตลบนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้นะครับ โอเค ต่อมาเรื่องของ image option นะครับ ก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่า จริงๆอ่ะเราแทบจะไม่ได้ปรับในส่วนนี้ ยกเว้นกรณีที่เราต้องการในเรื่องของ ขนาดนะครับ หรือว่าการทำ thumbnail ต่างๆนะครับ เราสามารถกำหนดรายละเอียดจากตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้มันจะมีหัวข้อในส่วนของ Basic นะครับ ก็คือเป็น source นะครับ เป็นimage alternate ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นข้อความนะครับที่จะให้ขึ้นโชว์ตามชื่อคอนเทนต์นะครับ หรือว่าเป็น image title นะครับ ก็คือเป็นข้อความในส่วนของตรง image ว่าให้มาจากในส่วนไหนนะครับ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ โอเค ต่อมาในเรื่องของ default นะครับ ก็คือเรื่องของ image ความกว้างของ image นะครับ จริงๆอ่ะมันไปอ้างอิงจากขนาดคอลัมน์ของตัวรูปตัวแสดงผล primary กับ secondary อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเราสามารถกำหนดในขนาดตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนในเรื่องของความสูงนะครับ แล้วก็ image height ในส่วนนี้ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ quality ก็คือ เขาเรียกว่าเวลาทำรูป thumbnail เนี่ยความละเอียดในการทำรูปเนี่ยประมาณไหน 80 หรือว่า101นะครับ เราสามารถกำหนดในส่วนนี้ได้ แล้วก็ Image Resize เนี่ยก็คือกำหนดได้ว่าเราต้องการให้รูปที่เราจะมาแสดงผลเนี่ยเป็นแบบ auto หรือว่าจะเป็นแบบ crop ก็คือแบบตัดตามขนาดที่เราระบุไว้ หรือว่าเป็น landscape อะไรก็แล้วแต่เราสามารถเลือกแล้วทดสอบดูได้ในส่วนนี้นะครับ แต่โดยปกติผมก็จะ default เป็น auto ไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะลองเล่นแบบไหนนะครับ ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของ thumbnail นะครับ ก็เหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าตัวขนาด thumbnail เราสามารถกำหนดในส่วนนี้ได้นะครับแต่จริงๆผมก็จะปล่อยให้เป็นตามจำนวนตามรูปที่เราแสดงผลดีกว่านะครับ แต่ว่าตรงนี้อย่างที่ผมบอกคือ ถ้าเพื่อนๆมันมีเขาเรียกว่าจุดตำแหน่งที่มันมีความแตกต่างกันของแต่ละเว็บอ่ะบางทีอ่ะถ้าเกิดเราลองแล้วมันอาจจะได้เหมาะกว่าตำแหน่งของเว็บเรามากกว่าก็ได้ดังนั้น ตรงนี้เพื่อนๆอาจต้องมาลองดูว่าถ้าฉันลองปรับในเรื่องของ thumbnail ความสูงความกว้าง ดูว่ามันแสดงผลดีกว่าไหมหรือว่าใช้เป็นรูปปกติไปนะครับนั้นเราสามารถเลือกหรือกำหนดตรงส่วนนี้ได้นะครับ โอเค ก็ในเรื่องรูปก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลักๆก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากในส่วนของ Image นะครับ ต่อมาในส่วนของ Layout อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของตัว Giant Content เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือการกำหนดรูปแบบการแสดงผลที่เราเห็นกันอยู่ที่ในส่วนของตรงหน้าเว็บไซต์นะครับ ทีนี้ ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วว่า Layout ของเขาสามารถเปลี่ยนได้หลายแบบนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆลองไปเปลี่ยนดูก็ได้ แต่ว่าโดย default เนี่ยผมชอบใช้ตัวหลักของเขานะครับ ก็คือตัว default RC1 ตัวนี้นะครับ ซึ่ง default RC1 จะอ้างอิงกับ primary item กับ secondary item จากตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีชุดตัวเลขอยู่4ชุดนะครับ ก็คือมันคือขนาดนะครับ การแสดงผล mobile แท็บเล็ตนะครับโน้ตบุ๊ก PC ถ้าเราคิดกันแบบง่ายๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับดังนั้น อย่างที่ผมบอกไปว่าความกว้างตรงนี้นับเป็น 12 นั่นหมายความว่า อย่างของ mobile ในขนาดของ primary item เนี่ยก็คือใช้เต็มพื้นที่นะครับ ของแท็บเล็ตก็เต็มพื้นที่ของโน้ตบุ๊กก็เต็มพื้นที่ แต่ว่าของ PC จะเหลือแค่ 8 เห็นไหมครับ ดังนั้นตรงนี้มา 8 เห็นไหมครับ มาแค่ 8 ทีนี้พอเรามาเทียบกับ secondary นะครับ 12 เหมือนกัน 12 12 ตรงนี้เหลือ 4 เห็นไหมครับ 8 ตัวนี้บวก 4 ก็คือเป็น 12 นั่นคือตำแหน่งที่เราได้ตรงนี้ 8 แล้วตรงนี้อีก 4 นะครับ คือ 12 ก็จะแสดงคอลัมน์แบบนี้นะครับ อันนี้เพื่อนเพื่อนพอเข้าใจใช่ไหมครับ หลักมันจะอยู่ที่ตรงในส่วนของ PC ในส่วนนี้เป็นหลักก่อนนะ เพราะว่าเราดูผ่านตัวคอมพิวเตอร์เป็นหลักนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยมักจะเน้นเป็น 12 ไปเลยนะครับ เพราะว่าให้มันปรับเต็มพื้นที่ไปนะครับ จริงๆ ในส่วนนี้ตรง MD เนี่ย จริงๆอ่ะถ้าให้ผมวัดจริงๆอ่ะมันไม่ใช่โน้ตบุ๊กเพียงแต่ว่าหน้าจอมันจะ rate ราวๆประมาณ 1024 เพียงแต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงๆอ่ะถ้าโน้ตบุ๊กมันจะอยู่ราวๆ1366นะดังนั้นตรง MD อาจจะมีขนาดที่เล็กกว่าโน้ตบุ๊กซึ่งโน้ตบุ๊กอาจจะไปอ้างอิงกับขนาดของ PC ก็ได้ เพราะว่าความละเอียดของหน้าจอโน้ตบุ๊กเดี๋ยวนี้มันก็มี 1920 เหมือนกันนะครับดังนั้นตรงนี้เราอาจจะมองในเรื่องของตัวที่เป็นLG เป็นหลักนะครับ จะดีกว่าตัวอื่นเราปล่อยให้เป็น 12 ตามปกติไปก็ได้นะครับ ทีนี้ในส่วนอันที่2นะครับก็คือ item grid หมายความว่ายังไง หมายความว่าก็คือชุดตัวของ content นะครับว่าจะแสดงในส่วนของ primary ยังไงนะครับอย่างอันนี้ของ primary เนี่ยผมกำหนดเป็น 12 เลย นั่นหมายความว่า item ชุดนี้จะถูกแสดงเต็มพื้นที่เลยนะครับในพื้นที่ 8 นะครับ เต็มพื้นที่ในพื้นที่ 8 ของ primary นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็นแค่ 6 อย่างนี้เท่ากับว่าตรง item ตัวนี้จะแสดงแค่ครึ่งเดียวของ primary โอเค เดี๋ยวผมเซฟให้ดูนะครับ ผม refresh นะครับ เห็นไหมครับ ว่าตรงนี้มันจะแสดงแค่ครึ่งเดียวนะครับ ของตรงในส่วนนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่า เพื่อนๆก็ต้องกำหนดนะครับการแสดงผลในส่วนนี้ใหม่ว่าถ้ามันครึ่งเดียวมันจะพอกับตัวพื้นที่ไหมเราอาจจะต้องมาปรับในส่วนของตัวที่เป็น primary นี่อาจจะเป็น 2 ตัวแบบนี้ เพื่อให้ได้พื้นที่เต็มพื้นที่เหมือนเดิมนะครับ ลอง refresh ดู เห็นไหมครับ เราก็จะได้พื้นที่เต็มพื้นที่ของ primary เหมือนเดิม เพราะมันคือ 6 กับ 6 นะครับ item 2 ตัวนะครับ โอเค ทีนี้ผมขออนุญาตปรับคืนก่อนนะครับ โอเค ดังนั้น ตรงนี้ผมก็ตั้งเป็น 12 เต็มพื้นที่ปกตินะครับ นี้เราดูเป็นสังเกตดูว่ามันเป็นการ ไล่ลำดับจากภาพรวมใหญ่ก่อน แล้วก็เข้ามาในส่วนของ article แล้วมันก็จะมา ในส่วนของ image แล้วก็ intro ข้อมูลนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว image grid นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของตัวรูปเหมือนกันว่ารูปเนี่ยจะให้แสดงเต็มพื้นที่ภายใต้ของ item ไหม ถ้า item 12 รูป 12 ก็หมายความว่าแสดงรูปเนี่ยเต็มพื้นที่ของ item นั้นเลย ถ้ารูป 6 ก็แสดงว่าแสดงรูปแค่ครึ่งเดียวของพื้นที่ item นั้นนะครับดังนั้นมันจะเป็นการไล่เลเวล ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูไล่จากชุดใหญ่คือเป็นตัว grid ก่อนนะครับ แล้วก็ลงมาภายในก็คือเป็น item grid แล้วก็ลงมาภายในก็คือเป็น image grid แล้วก็อีกอันหนึงที่เทียบเท่ากันระหว่าง image grid ก็คือ content grid นะครับดังนั้นตรง content grid ด้านล่างก็จะเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่ารูปเต็ม 12 เราก็จะแสดงในเรื่องของข้อมูลน่ะก็คือเต็ม 12 ด้วยเหมือนกันนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของเดี๋ยวผมเซฟตัวนี้ก่อน เดี๋ยวจะไม่งงนะครับ จะเห็นว่ารูปเต็ม 12 เห็นไหมครับเต็มพื้นที่ แล้วก็ content หรือข้อมูลก็เต็ม 12 นะครับ ถ้าผมไปปรับในส่วนของตัว รูปเนี่ยนะครับ สมมติว่าผมปรับรูปตัวนี้นะครับ เป็นแค่6อย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมปรับในเรื่องของ content เป็น 6 นะครับ เพื่อนๆลองนึกดูสิครับว่าข้อมูลในเรื่องของ primary จะออกมาเป็นแบบไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ มันก็จะออกมาเป็นรูปแสดงแค่ครึ่งเดียวทางซ้ายนะครับ แล้วก็ข้อมูลก็แสดงอยู่ครึ่งเดียวทางขวานะครับเราไปดูกัน เห็นไหมครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมานั่งปรับดูว่าจะทำยังไงให้รูปกับตัวข้อมูลเนี่ยแสดงด้วยขนาดที่มัน balance กันอีกทีหนึ่งอาจจะไม่แสดงในเรื่องของ intro หรือเปล่า อันนี้เราต้องมาดูอีกทีหนึ่งความเหมาะสมนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆเข้าใจก็จะรู้ว่าโอ้นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะปรับในเรื่องของ primary และ secondary เนี่ยได้หลากหลายมาก การแสดงคอนเทนต์แบบ 1 แบบ 2 แบบ 3 หรือจะแสดง 1 เต็มแสดง 1 แบบครึ่งนะครับ หรือจะแสดง 1 แบบอัตราส่วนรูปใหญ่กว่าข้อความก็สามารถปรับได้ตามจำนวนของตัวคอลัมน์ที่มันมีให้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ primary item นะครับ โอเคเดี๋ยวผมกลับคืนมาเหมือนเดิมก่อนนะครับ ต่อมา secondary เหมือนกันเลยนะครับ secondary ในส่วนนี้ผมตั้งไว้ที่ 2 เห็นไหมครับ เป็นการแสดงแบบเต็มพื้นที่ทั้ง 2 ส่วนทั้ง image แล้วก็ในส่วนของ content ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูเห็นไหมครับ เต็มพื้นที่ทั้ง image แล้วก็ content นะครับ แล้วก็ตัว item grid เนี่ยเราแสดง 12 อยู่แล้ว เพราะว่าตัว grid หลักของ secondary เนี่ยมันแค่ 4 ซึ่งมันไม่กว้าง ถ้าเราแบ่ง item เนี่ยมันก็จะแคบมากนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องดูพื้นที่หลักตรงนี้เป็นหลักก่อนว่ามันมีขนาดเพียงพอไหมนะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกเราสามารถแยกในส่วนของ primary จัดยังไง secondary จัดยังไงให้มันมีความแตกต่าง อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในส่วนของข้อมูลใน 5 ชุดนี้ที่ผมทำการสร้างก็คือปรับเปลี่ยนในตำแหน่งในส่วนของ layout แค่นั้นเราก็จะได้รูปแบบการจัดเรียงที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นทั่วไปละนะครับ หลักๆจะไม่มีอะไรมากก็จะเป็น Module Option นะครับ ก็คือ Hide Tag นะครับ Hide Article แบบนี้ทั่วไป ซึ่งจริงอันเนี้ยผมไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับมันมากนะครับ เพื่อนๆจะลองเล่นก็สามารถทำได้นะครับ ในส่วน Option เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ comment นะครับ เชื่อมต่อกับ Component ที่ชื่อ Commento อันนี้เราไม่ได้ติดตั้งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Kunena Webboard อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น Elementor ของตัว Kunena ใช้ร่วมกันนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ Advanced ก็จะเป็นในเรื่องของ Clean Tag ก็คือ Clean Code ในส่วนของตัว HTML ที่แสดงผลไหมนะครับ ปกติก็ถูกกำหนดว่าเป็น Clean HTML อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการโหลดนะครับ ก็คือมีการโหลด jQuery ไหมนะครับ หรือว่าการโหลด Bootstrap ไหม การโหลดฟอนต์นะครับ ก็คืออันนี้มันเป็นค่าเบื้องต้นที่เราถูกตั้งไว้อยู่แล้ว เราอาจจะโหลด jQuery เพิ่มก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะปล่อยไว้แบบนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องไปแก้ไขเขานะครับ พวก Custom Code Custom CSS พวกนี้เราก็ยังไม่ต้องไปใส่นะครับ ส่วน Option ก็เป็นเหมือน Module ทั่วไป เป็น Joomla Option Tag ธรรมดานะครับ ก็คือเป็น Tag Module Bootstrap Size นะครับ แล้วก็ Header Tag ก็คือชื่อ Title ของ Module นะครับ พวกนี้เราก็ไม่ได้ปรับอะไร สุดท้ายก็จะเป็นเรื่อง Permission อันนี้เราก็ไม่ได้แก้นะครับ ดังนั้นหลักๆก็คือนะครับ ผมทวนใหม่นะ หลักๆของตัวที่เป็น Giant Content ในส่วนแรกที่ต้องกำหนดคือเรื่องของจำนวน Article ในส่วนของ Primary แล้วก็ Secondary นะครับ แล้วก็เลือกหมวดว่าจะใช้หมวดไหนนะครับในการแสดงผลนะครับ ต่อมาคือเรื่องของ View เราต้องการแสดงอะไรบ้างสำหรับ primary และก็ secondary นะครับกำหนดในส่วนนี้ แล้วก็มาในส่วนของ layout นะครับก็คือการจัดเรียงรูปแบบของ article ว่าจะเป็นแบบไหนบ้าง เรียงลงมาเรียงข้างเรียงซ้ายแบ่งครึ่ง เราก็สามารถจัดทั้ง primary และ secondary ให้มันรวมกันได้ 12 หรือให้มันเต็มพื้นที่ 12 ก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าต้องการ ข้อมูลแต่ละชุดแบบไหนนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้สำหรับตัว Giant Content นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองไปปรับเปลี่ยนแล้วลองใช้งานดู เพราะว่ามันมีความหลากหลายนะครับในการใช้งาน แต่อย่างที่ผมบอกว่าจริงๆอ่ะ bug ของตัว Giant Content มีไหมมันก็มีนะครับ ก็ยังไม่ได้สมบูรณ์มากนัก แต่ว่าในการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถใช้งานได้กับ Article แบบทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็น Article แบบที่เป็น Page Builder CK บางครั้งดึงมาแสดงเนี่ยอาจจะเกิดเป็นโค้ดติดมาด้วยดังนั้นตรงนี้อาจจะไม่ support ในเรื่องของ Page Builder CK ในการดึงมาแสดงผลนะครับดังนั้นแนะนำว่า Giant Content เหมาะกับตัวที่เป็นการเขียน Article แบบปกติทั่วไปนะครับ ส่วน bug ที่ผมเจออันดับแรก ๆ เลยก็คือในเรื่องของตรงsecondary นะครับในเรื่องของ content นะครับเขาจะระบุในส่วนของตรง col ตัวนี้มาผิดนะครับ ด้านล่างนี้ ถ้าเราเลือกก็ไม่เห็นผลอะไร อันนี้ที่ไม่สามารถใช้งานได้แต่จริงๆ ถ้าขนาดเล็กขนาดนี้เราแทบจะไม่ได้เลือกใช้อยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากจะใช้คือ col 12 col 6 col 4 อย่างเงี้ยครับ เราจะใช้เพราะว่ามันการแบ่งเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็อาจจะนานสักนิดนึงนะครับสำหรับตัว Giant Content แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เข้าใจและนำไปใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะว่าเราจะมีการแสดงข้อมูลที่มีความหลากหลายในเนื้อหาที่เรามีอยู่ได้ ที่มีการแบ่งแยกได้อย่างชัดเจนนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็สอบถามไปที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมทราบแล้วผมก็จะรีบตอบให้ แล้วถ้าอันไหนที่น่าสนใจ ก็อาจจะมาทำเป็นคลิปเพิ่มเติมอธิบายให้เพื่อนๆทราบอีกทีหนึ่งโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ